อธิบายปุ่มหน้าตู้รุ่น CL เก้าหกร้อย นะครับมาดูที่ช่องแรกนะครับ ก็คือ System Test นะครับ ตรงนี้นะครับ แบตเตอรี่นะครับ ให้เรากดค้างไว้นะครับ ปุ๊บ ตรงนี้นะครับ จะขึ้นคำว่า Volt Low นะครับ ความหมายคือแบตเตอรี่อ่อนนะครับ ถ้ามีแบตเตอรี่ที่สูงนะครับ จะขึ้นที่ข้างบนนะครับ ตรงนี้ โอเคครับ แล้วก็ด้านนี้นะครับ ช่องนี้จะขึ้นสีเขียวที่ ดี ซี Power นะครับ นี่ครับ ถ้าเราปล่อยออกใช่ไหมครับ ก็จะกลับไปที่ เอ ซี Power ตรงนี้นะครับ Switch Fire นะครับ ก็คือเมื่อเรากดใช่ไหมครับ เมื่อเรากดใช่ไหมครับ จะสามารถ test นี่นะครับ สัญญาณไฟนะครับ แล้วก็ test ระบบได้เลยนะครับ ต่อมานะครับ ช่องนี้ครับ ไฟนะครับ ปุ๊บ นี่นะครับ สัญญาณไฟนะครับ แล้วก็ test ระบบได้เลยนะครับ ต่อมานะครับ trouble นะครับ ปุ๊บ อันนี้นะครับจะเป็นการทดสอบหลอดไฟตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้นะครับ ให้เรากดที่ปุ่มใดปุ่มหนึ่งก็ได้นะครับ กดค้างไว้ แล้วเราก็มาดูตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นแจ้งเตือนที่โซน trouble นะครับ อันนี้มีไว้เพื่อเช็คหลอดไฟนะครับว่าปกติดี ต่อมานะครับ Alarm Silence Control นะครับ ตรงนี้นะครับก็คือปิดเสียง trouble นะครับ สมมุติว่าเราทำ trouble ไปนะครับ นี่ครับ ไฟ trouble ขึ้นนะครับ แต่เสียงหน้าตู้ไม่ดังครับ แต่ถ้าเราเปิดใช่ไหมครับปุ๊บ เสียงก็จะดังนะครับ ปิดไปก่อนปุ๊บ ต่อมานะครับ main นะครับ ก็คือปิดเสียงหน้าตู้นะครับ นี่ครับ เสียงหน้าตู้นะครับ ก็จะปิดนะครับ ปุ่มนี้นะครับ ก็คือปิดเสียง output นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระดิ่งหรือ horn strobe นะครับ ปิด ปุ่มต่อมานะครับ General นะครับ ก็คือการที่เราเปิดเสียงกระดิ่งนะครับ เพื่ออพยพนะครับ กดค้างไว้นะครับ Fire Storage นะครับ กดลงนะครับ ปุ่มนี้นะครับเป็นหน้าที่ปิดการ delay นะครับ อย่างเช่น ถ้าเราขึ้นใช่ไหมครับ เมื่อเกิดเหตุนะครับ ไฟ Alarm Storage จะขึ้นนะครับ แต่ยังไม่ยังไม่ดังนะครับ กระดิ่งก็ยังไม่ดัง หน้าตู้ก็ยังไม่ดังนะครับ แต่จะมีไฟโชว์ขึ้นนะครับ ตรงนี้นะครับจะ delay ประมาณ สิบห้า วินาทีนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเรา นี้นะครับ เมื่อเกิดเหตุนะครับ จะดังจะดังทันที อันนี้ก็คือการปิดการ delay นะครับของเสียง ต่อมานะครับ Auto Reset นะครับ ถ้าเราเปิดไว้ใช่ไหมครับ เวลาเกิดเหตุ alarm นะครับ เราทดสอบโดยการที่ต่อกับ Manual S สามสามหก นะครับ เมื่อกดใช่ไหมครับ ระบบจะทำงาน ถ้าเรากดตรงนี้นะครับ เพื่อรีเซ็ตอุปกรณ์นะครับ ตู้ของเรานะครับ ก็จะรีเซ็ตเองอัตโนมัตินะครับ ถ้าเราเอาช่องนี้ลงนะครับ ส่วนอันนี้นะครับก็คือการรีเซ็ตตู้ปกตินะครับ กดค้างไว้นะครับ ประมาณสามวิ ตู้ก็จะรีเซ็ตนะครับ การเข้าสายอุปกรณ์ Detector นะครับ กับตู้ CL เก้าพันหกร้อย นะครับ ตู้นี้นะครับจะเริ่มต้นที่ ห้า โซนนะครับ แล้วก็ สิบ โซน สิบห้า โซน ยี่สิบ โซนนะครับ เพิ่มเพิ่มเพิ่มขึ้นทีละห้านะครับ การเข้าสายอุปกรณ์ Detector นะครับ เลขเลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลขสี่เลขห้านะครับ จะเป็นตัวบอกโซนนะครับ ถ้าเราเข้าช่องที่โซนหนึ่งนะครับ เราเอาสายสีแดงนะครับ คือบวกนะครับ เข้าตรงนี้นะครับ แล้วเราเข้าช่องนี้นะครับ ช่อง C นะครับ คือ common นะครับ จะเป็นลบ เหมือนกันนะครับ ถ้าเราจะเข้าช่องที่สองนะครับ โซนสองนะครับ เราก็จะบวกเข้าช่องนี้ แล้วก็เอาลบเบิ้ลที่นี้นะครับ โดยการที่เราสามารถตีเกลียวรวมนะครับ เพื่อให้เหลือเส้นเดียวนะครับ ในการเข้าจะได้เข้าง่ายขึ้นนะครับ ต่อมานะครับ ถ้าเรามีกราฟิกนะครับ ตู้กราฟิกนะครับ เราต้องบอกทางเซลล์นะครับ ให้ขอเพิ่มตัวกราฟิกมานะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ การต่ออุปกรณ์ Bell นะครับ กับตู้ CL เก้าพันหกร้อย นะครับ หรือ Output นะครับ ต้องต่ออย่างนี้นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับที่ชี้อยู่นะครับ จะเป็นบวกนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ สามช่องนี้นะครับ จะเป็น common ลบนะครับ นี่สามช่องนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ จะเป็นที่ที่ไฟ เอ ซี ต่อเข้ามานะครับ ตรงนี้นะครับ การต่อสายอุปกรณ์ Detector Model CL หนึ่งแปดศูนย์ คือตัวนี้นะครับ Smoke แล้วก็ CL หนึ่งแปดสาม Heat แล้วก็ CL หนึ่งแปดหนึ่ง นะครับ สามตัวนี้นะครับ จะมีการติดตั้งที่เหมือนกันเลยนะครับ เพราะว่าใช้ฐานแบบเดียวกัน มาดูที่การที่การติดตั้งกันเลยนะครับ วิธีการติดตั้งนะครับ สายสีแดงนะครับ คือบวก สายสีดำนะครับ คือลบ สายสีแดงนะครับ ให้เราเข้าที่ช่อง แอล สอง นะครับ แล้วก็สายสีดำนะครับ ให้เราเข้าที่ช่อง ซี สอง นะครับ แล้วก็ถ้ามีตัวถัดไปนะครับ ให้เราเอาสายสีแดงนะครับ เข้าที่ช่องนี้นะครับ นี่ ช่องนี้นะครับ แล้วก็ถ้าสีดำนะครับ เข้าช่องนี้ ซี หนึ่ง ครับ ถ้าตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายนะครับ ให้เราเข้ามาที่ แอล หนึ่ง นะครับ ตรงนี้นะครับ แอล หนึ่ง แล้วก็ ซี หนึ่ง นะครับ การต่อสาย Manual นะครับ โมเดล เอส สามสามหก นะครับ นี่นะครับ ตัวที่สายสีแดงครับคือบวกนะครับ สายสีดำนะครับคือลบ ให้เราเข้าที่แดงนะครับ เข้าที่ L นะครับ L แล้วก็ดำนะครับ เข้าที่ C นะครับ ตัวถัดไปนะครับ ก็ให้เราเบิ้ลช่องเดิมนะครับ สีแดงก็แดง ดำก็ดำนะครับ เป็นตัวถัดไป ถ้าตัวนี้เป็นตัวท้ายนะครับ ให้เราเข้าข้อ R นะครับ ที่ช่องเหมือนเดิมนะครับ ที่เราใส่เข้าไป ต่อมานะครับ เราจะมาทดลองการใช้งานนะครับ แล้วก็การรีเซ็ตนะครับ แล้วกดลงไปในปุ่มนะครับ สีดำปุ๊บ เมื่อต้องการรีเซ็ตนะครับ ให้เราเปิดตรงนี้ขึ้นนะครับ แล้วก็กดลงนะครับ กดเหล็กข้างในนะครับ ลงปุ๊บปุ่มก็จะเด้งกลับขึ้นมานะครับ